พูดถึงการท่องเที่ยวแล้วภูเก็ตก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะครับที่จะลุ้นในการเป็นเจ้าภาพ Expo 2028 เพราะฉะนั้นชูไอเดียครับปลูกทุเรียน 100,000 ต้น นายณรงค์ วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับบอกว่ามีแนวคิดที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้เกิดความสมดุลทางเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมก็เลยจะส่งเสริมพื้นที่ในการปลูกทุเรียนพื้นเมืองไม่ว่าจะเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารสร้างรายได้นำไปสู่การพึ่งตนเองนะครับเป้าหมายปลูกทุเรียน 100,000 ต้นคลุมพื้นที่ทั้ง 3 อำเภอนะครับโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดจะจัดหาพันธุ์ทุเรียนพร้อมฝึกอบรมเกษตรกรที่สนใจ 900 รายครับและจะเริ่มต้นพร้อมกันโดยจะเดินหน้าปลูกทุเรียนตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้จนถึงสิงหาคมปีหน้านะครับ กรมการค้าภายในเนี่ยก็เข้าไปช่วยเหลือชาวสวนมะม่วงเพื่อที่จะกระจายผลผลิตสู่ตลาดครับโดยอธิบดีกรมการค้าภายในนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมบอกว่าได้จับมือกับปั๊มน้ำมันรายใหญ่เช่น PT ปตท.บางจากซื้อมะม่วงแฟนซี 1 ล้านกิโลกรัมซื้อตรงจากชาวสวนเลยนะครับแล้วมาทำโปรโมชั่นแจกให้กับคนที่เติมน้ำมันในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกทั้งหมด 11 จังหวัดเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับเพื่อเป็นช่องทางในการกระจายผลผลิตและก็ผลักดันราคาให้สูงขึ้นซึ่งเป็นผลจากการเข้าไปเชื่อมโยงนำผู้ประกอบการเข้าไปรับซื้อมะม่วงโดยตรงจากเกษตรกรภายใต้โครงการอมก๋อยโมเดลนะครับทำให้ราคามะม่วงแฟนซีตอนนี้มีราคาสูงขึ้นถึง 47%